One Minute Pop พามารู้จักกับคู่หูดูโอระดับตำนาน อัสนีวสันต์โชติกุลใน 1 นาที เริ่ม ผ่านไปแล้วกับ 37 ปีสุดยิ่งใหญ่ของสองพี่น้อง ป้อมอัสนีโชติกุล และโตโมวสันต์โชติกุล ได้ยินไม่ผิดเพราะพี่โตมีชื่อเล่นว่าโตโมจริงๆ คุณแม่ตั้งชื่อให้เหมือนกับเหมืองแร่ทองคำโตโม แต่เจ้าตัวบอกว่าให้เรียกแค่โตพอ โตโมมันน่ารักเกิน ในช่วงยุคนั้นต้องบอกเลยว่าแฟชั่นของทั้งคู่เนี่ยมาแรงสุดๆ ลุคเสื้อยืดสีขาวกางเกงยีนรองเท้าคอนเวิร์สหุ้มข้อเป็น pop culture แห่งยุคเลยก็ว่าได้ เท่ไม่ไหว ถึงจะเป็นจิ๊กโก๋อกหัก แต่ก็ไม่ได้เศร้าตลอด เพราะอย่างเพลงยินยอม วัยรุ่นจิ๊กโก๋ก็หยิบมาใช้เพื่อร้องจีบคนที่ตัวเองชอบกันทั่วประเทศ ขนาดพี่ป้อมยังเคยร้องเพลงนี้จีบภรรยาเลยนะเธอ แต่ที่ตำนานแบบของจริงก็คงไม่พ้นเพลงกรุงเทพมหานคร เพราะคนในช่วงยุค 90 จดจำชื่อเต็มเมืองหลวงได้จากเพลงนี้กันทั้งนั้น นี่ก็คงเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่การันตีได้ว่าอัสนีวสันต์ครองใจวัยรุ่นยุคนั้นได้จริง แล้วทุกคนชอบเพลงไหนของอัสนีวสันต์กันบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะ